ก็มีคนอยากให้ลองตีก้านหลาย ๆ อัน ก้านเหล็กว่าต่างกันยังไง
ก้านเหล็กอะ
ก้านกราไฟต์กับเหล็กด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวนี้ก้านกาไฟอ่ะมันมีให้เลือกเยอะขึ้นเดี๋ยวเราจะเอาก้าน3ตัวมาให้ลอง
ครับ ครับ
เรามีไม่ใช่แค่ก้านกาไฟอย่างเดียวละมีตัวหนึ่งเป็นเหล็กผสมกาไฟด้วย
ก้านเหล็ก
โอ้โห
เปิดได้สวย ออนไว้ก่อน
สวยมากครับ
ระยะพอดีเลยครับ
เหมือนจะเริ่มกลับมา draw นะครับ
หวังว่าครับผมไปซ้อมมา เฮ้ย จริงป่ะครับโปร สงสัยได้เปลี่ยนทั้งถุง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOUR Performance Golf ช่องเนิร์ดๆของคนบ้ากอล์ฟครับ
วันนี้พี่ชุงครับมีเพื่อนคอมเมนต์อะไรมาบ้างครับ
ก็มีคนอยากให้ลองตีก้านหลาย ๆ อัน ก้านเหล็กว่าต่างกันยังไง
ก้านเหล็กอะ
ก้านกราไฟต์กับเหล็กด้วยนะครับ
ครับดีเลยครับมันเป็นเรื่องที่นักกอล์ฟ major หลายๆคนอยากจะดูเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก้านกาไฟอ่ะมันมีให้เลือกเยอะขึ้น
ครับ
นะครับซึ่งข้อดีของก้านกาไฟคืออะไรก็หลักๆน้ำหนักเบา feel ตีง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะพอน้ำหนักนุ่มมือนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาก้าน3ตัวมาให้ลอง
นุ่มมือ ครับ
เรามีไม่ใช่แค่ก้านกาไฟอย่างเดียวละมีตัวหนึ่งเป็นเหล็กผสมกาไฟด้วย
ก้านเหล็ก
ก็คือก้าน Steel Fiber
Steel Fiber
นะครับของบริษัท Aerotech ทีนี้ในโจทย์ที่วันนี้เราจะทำกันเนี่ยผมก็พยายามเลือกให้น้ำหนักมันใกล้เคียงกันมากที่สุด
ครับ
ตัวแรกนะครับก็จะเป็น Modus 105นะครับอันนี้ก็จะเป็นก้านที่ส่วนมากจะออกแนวเป็นก้านที่ติดไม้มากับทุกแบรนด์แล้วกันส่วนมากจะเป็นก้านนี้
เหมือนเป็นก้านสต็อกมาด้วย เลือกได้
อารมณ์ประมาณนั้นนะครับก้านต่อไปก็คือ Fujikura Axiom นะครับ 105S ตัวนี้ออกมาใหม่ ซึ่งตัวนี้เขาเคลมมาเลยว่าใส่เทคโนโลยีของ VeloCore ในก้านตัวเดียวกับ Fujikura Ventus VeloCore เนี่ยคือจะเป็นวัสดุที่ทำให้ช่วยลด gear effect ในการทำให้ลูกเลี้ยวน้อยลงตัวสุดท้ายก็คือที่เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วก็คือ Steel Fiber
ครับ
นะครับตัวนี้ด้านในเป็นเหล็กด้านนอกเป็นกาไฟ
ครับ
ตัวนี้
อันนี้ก็จะเห็นเหมือนโปร LPGA ใช้กันเยอะ
ใช่ตัวนี้โปร LPGA ใช้กันเยอะมากถ้าให้ยกตัวอย่างก็มือหนึ่งของโลกก่อนเลย
ครับ
Nelly Korda ครับ
ใช้อยู่ตอนนี้
ใช้อยู่รู้สึกน่าจะเป็น Steel Fiber i80S
ครับ
นะครับแต่วันนี้ตัวที่เรามาลองจะเป็น 110S มันไม่มี 105 พอดีนะครับก็เลยเอาเป็น
ครับ
110 เราน้ำหนักใกล้เคียงกันมาดู
ได้อยู่ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะลองหัว Srixon นะครับ ZX7
ใช่ครับ Mark II อันนี้ก็เดี๋ยวเรายึดหัวเดียวเป็นหลัก
ครับ
เพื่อเราจะได้ดูว่าเฮ้ยก้านมันแตกต่างยังไง
ได้
นะครับ
เพื่อความแฟร์
เพื่อความแฟร์นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันได้เลยครับ ครับพี่ชุ้งก็เดี๋ยวเรามาเริ่มการทดสอบกันได้เลย เดี๋ยวก้านแรกจะเป็นตัว Modus 105S ก่อนนะครับ
โมดัส
ตัวนี้น้ำหนัก raw shaft ก็ 105 กรัมเกือบๆ 104.5 อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า character flight ใกล้เคียงกันด้วย ออกเป็น mid launch high spin คล้ายๆกัน
เดี๋ยวจะดูว่า feel ต่างกันไงก่อน
ใช่นะครับ ซึ่งวันนี้เวลาเราจะดูก้านเหล็กเราดูอะไร ถ้าในมุมตัวเลขนะครับ launch angle back spin
ครับ
การคุม ball speed แล้วก็จบด้วย dispersion เดี๋ยวเราก็จะใช้โปรแกรม FSX Pro ในการดู dispersion
ได้
นะครับ โอเค เริ่มได้เลยครับ โอ้โห
เปิดได้สวย ออนไว้ก่อน
สวยมากครับ
ระยะพอดีเลยครับ
เหมือนจะเริ่มกลับมา draw นะครับ
หวังว่าครับผมไปซ้อมมา มี เวลาไปซ้อมมาหน่อย
path in หน้าไม้ปิดสวยเลยนะครับ perfect draw
ถือว่าเห็นลูกดรอก็ดีใจ มาแล้วใกล้ไม่ใกล้ไม่ใกล้ไม่รู้ขอดอไว้ก่อน โอ้แต่ว่าเหมือนระยะดีนะอันนี้
feeling ของก้านเป็นไงบ้างครับ ตีไป 2 ลูก
เบาๆแต่ก็มีความทื่อ มีความแข็งหน่อย ลูกที่3ครับ
โอ้ลงไหมครับ
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับลูกนี้
ตรงมาก
นี่
ออฟไลน์0หลานะครับ
ตรงดี
ตรงมาก อีก 2 ลูกครับ
มาแล้วครับ ลูกเฟด
มาละ
<laughs> คือไปนิด
ไม่ออนครับ อีก 1 ลูกครับ
อีกทีหนึ่ง
โอ้ลูกนี้สวยครับ โอเค จบไปแล้วกับการตัวแรกนะครับ
เป็นไงบ้างครับ
โอเคครับ ก็ก้านที่ 2 ตัวนี้คือ
ครับ
Fujikura Axiom นะครับ ตัวนี้เป็นกาไฟทั้งหมด
ครับ
ซึ่งตัวนี้เพิ่งออกมาได้สัก ไม่ถึงปีดีนะครับ ตัวนี้เขาก็จะใส่เทคโนโลยี VeloCore ตัวเดียวกับ Fujikura ไอ
เวนตัส
Ventus นะครับ
ครับ
ซึ่งไอ VeloCore เนี่ยก็จะช่วยลด G Effect
driver ผมก็ใช้ Ventus อยู่ อาจจะ feeling น่าจะดี
ใช่ ซึ่งตัวนี้เขาเคลมมาว่า dispersion แคบลง flight ball สูงขึ้น ในส่วนของการทำ fitting เนี่ย หรือในการดู Data ทุกวันนี้เขาจะเน้นดู peak height ให้สูงขึ้น
ครับ
นะครับ ถ้า peak height สูงขึ้น descent angle มากขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้ลูกกอล์ฟหยุดขึ้น เดี๋ยวเรามาลองเทียบดูหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ
ได้ครับ
โอเค เริ่มได้เลยครับ
พร้อม มาลูกแรกครับ เปิดสวย
ลงเอานะเนี่ย
นุ่มมาก โอ้เยี่ยมเลยครับ feeling ดีนะครับมัน นุ่มมือดี
peak height เหมือนจะสูงขึ้นด้วยนะครับ spin เหมือนจะมากขึ้น
เฮ้ยจริงป่ะครับโป สงสัยได้เปลี่ยนทั้งถุง
ดีมากครับ แต่ dispersion ดูแคบกว่า Modus Sing นะ เท่าที่ดู
อันนี้โดนไม่ค่อยเต็มแต่ก็ยังโอเคอยู่
ก็ถ้าเทียบกับ Modus อันนี้ขอแทรกนิดหนึ่งนะครับเทคโนโลยี
ครับ
VeloCore เนี่ย อย่างที่เมื่อกี้เกริ่นเลย ก็คือเรื่องของ twist ใช่ไหมครับ ไอ้ลด gear effect เนี่ย
ครับ
ก็คือเราลด twist นั่นแหละ
ครับ
อย่างลูกเนี้ยพี่ชุงตีโดนคิวค่อนข้างเยอะหน่อย
โดนคอหน่อย
ว่าลูกยังไปได้ดีนะครับ
ถือว่าทื่อๆนะไม่ได้ถึงกับเฟดนะครับ
ถือว่านิ่งมากถือว่านิ่งมาก อีก2ลูกครับ ลูกนี้ก็ น่าจะโดนไม่ได้ดีใช่ไหมครับ ฟังจากเสียง
ใช่
แต่ก็ยังไปดีอยู่เลย
ยังตรงอยู่เสียระยะไปนิดนึง
เนี่ยโดนแบบ
โดนบน
โดนบนๆหน่อย
โอเคลูกสุดท้าย
โอ้โห
เฮ้ย
คือ
ได้เรื่องเลยอันนี้ของจริง
ดีมากดีมาก
ใช้ได้
feel เป็นไงครับ ถ้าเทียบกับ Modus
มันเป็นกาไฟแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่า
อ่อนมาก
มันอ่อน มันมีความหนึบอยู่ในตัวนะครับ
ใช่
ตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะตีได้หรือเปล่าเพราะว่าไม่เคยตีกาไฟมาก่อนแต่นี้รู้สึกว่า match อยู่ถ้าไม่ได้เร่งอะไรมากตี speed เนี่ยในสนามเนี่ยเล่นได้นะครับถ้าแบบวันไหนที่ไม่ได้ฟิตอะไรมากมายตีสบายๆเนี่ยเล่นได้เลย
ถ้า feel แบบว่านักกอล์ฟ major มาลองคิดว่าเป็นไงครับตัวนี้
น่าจะชอบเลยเพราะว่าตี smooth
แบบคนแบบ speed
คือจังหวะไม่ได้กระชากมากนะครับน่าจะเหมาะกับคนที่ตีผ่านๆได้ดี
ครับ
นะครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาลองตัวสุดท้ายกันดู อันนี้คือเหล็กผสมกราไฟต์ละ
อันสุดท้าย
ก้านสุดท้ายครับ
ครับ
อันนี้คือ Steel Fiber นะครับ
Steel fiber
I110 Flex S ตัวเนี้ย
ครับ
เหล็กผสมกราไฟต์ ซึ่งตัวเนี้ยออกมานานละ น่าจะมีเป็น 10 ปีได้แล้วนะน่าจะใกล้ๆประมาณนั้นเลย
ครับ
ตอนนี้ในทัวร์ถ้าใช้อยู่แน่ๆเลย ถ้าผมจำไม่ผิดก็แมตต์คูชาเบสนิเนเกอร์ แล้วก็มีโปรญี่ปุ่นคนหนึ่งเล่นอยู่ European อีกคนหนึ่งนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร
<laughs> ไม่เป็นไร
โปร
แต่ตอนนี้เนลลี่ใช้แน่ๆ
แล้วก็โปรผู้หญิงใช้เยอะมากนะครับเนลลี่โค
จินยองโคด้วยป่ะครับ
จินยังโคจะใช้เป็นตัว H Tour อีกซีรีส์หนึ่ง
สีเขียว
สีเขียว
เห็นอยู่
อีกคนหนึ่งที่ใช้แน่ๆก็คือลีเดียโค
ครับแล้ว speed อย่างผมนี่รับอยู่ไหมอันนี้
รับได้ครับ อันนี้ 110 นะครับ 110
นี่ <laughs> speed อย่างผม ได้เดี๋ยวลองดูโอเคพร้อมไหมครับ
เรามาลอง test กันดู พร้อมครับ
ไป ลูกแรก
อันนี้ขอถาม feedback ลูกแรกก่อนเลย
อืม
รู้สึกหนักไหมครับ ถ้าให้เทียบกับ2ก้านแรก
ไม่ได้หนักขนาดนั้นถือว่า
ใกล้เคียงเลย
ใกล้เคียงเลย feeling นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าของจริงมันหนักกว่าเท่าไหร่
จริงๆอะก้านตัวนี้หนักกว่า 5 กรัม
อ่า
แต่มันเป็นก้านแบบค่อนข้าง balance point สูง มันก็อาจจะ swing weight อะไรอาจจะใกล้เคียง
ใกล้เคียงกัน
กันสองตัวแรกเลย ถึงแม้น้ำหนักก้านจะหนักกว่า 5 กรัม เยี่ยมครับ
โปรครับ hole in one เป็นอะไรไหมครับนี่ เฮ้ยแต่ว่า feel นี่ใช้ได้เลย
ลูกนี้โดนกลางเลย
สองอันหลังนี่สูสีกันมาก
ทรงนี้สงสัยน่าจะต้องเปลี่ยนเป็นกาไฟนะครับ
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะ <laughs>
นิ่งมากเลย
ตีเหล็กอยู่ตั้งนานครับ แล้วก็ flight ball โอเค flight ball ดีด้วย feeling ดี
เริ่มมีติด draw ไปนิด
อืม แต่
แต่ก็ยังดีนะครับ
ใช่ยังโอเคครับ ตกน้ำหรือเปล่าครับลูกนี้
ยังอยู่ครับยังอยู่
เฮ้ยยังอยู่ได้ชิปครับลูกนี้ ยังใช้ได้
หน้าไม้ปิดเยอะไปนิด
ไม่
ลูกสุดท้ายครับ ขอถามสั้นๆก่อน
ครับ
ระหว่าง Steel Fiber
ครับ
กับ Axiom เนี่ยที่เป็นตัวนั้นเหล็กผสมกราไฟต์ตัวนี้เป็นกราไฟต์เนี่ย
อืม
feel เป็นไงบ้าง
อันนี้รู้สึกว่ามันเบาแปลกๆใช่รู้สึกว่าเบากว่าแต่ว่าจริงๆหนักกว่า
เบากว่าใช่ไหม เพราะ จริงๆก้านหนักกว่า
ใช่ไหมครับก็เลยไม่รู้ว่ารู้สึกเหมือนก้านมันผ่านลูกเร็วๆความรู้สึกนะอัน Axiom เนี่ย รู้สึกว่ามันหนืดกว่าตอนผ่านลูก ช้ากว่าก็เลยรู้สึกว่าตอนโดนลูกอ่ะอันนี้เหมือนหน้าไม้มัน twist หน่อย อันนี้คือ feel นะครับแต่ว่าแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเรามาดู result กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาสรุป
อืม ได้
result กันตรงนี้ดีกว่า
ได้ครับ
โอเค
test เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้โปรแท็บครับ
ครับ
result เป็นไงบ้างครับ
ก็ เราดูจากเรื่องของ หลักๆต้องพูดอย่างนี้ก่อนดีกว่าในเหล็กเราอยากดูเรื่องความ เสถียร
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งเราจะเน้นดูค่าตัวล่างแล้วกัน ก็คือค่า SD หรือ Standard Deviation
ครับ
นะครับเราก็อยากให้เห็นไอ้ค่าตัวล่างเนี่ยน้อยที่สุดยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับมันก็เหมือนค่าความเสถียรนั่นแหละ
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าให้ดูเนี่ยเอาเรื่องของระยะก่อนเลยกว่า Axiom ตอนนี้ทำมาที่1เลย Standard Deviation แค่2หลา
ครับ
ก็คือถ้าให้คิดง่ายๆเนี่ยตอนนี้ระยะ carry เฉลี่ยอยู่
ครับ
166มันก็จะบวกลบอีกประมาณ2หลา
อืม
คิดง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวตอนนี้ถ้ามากสุดจะเป็น Modus
ไกลสุด
ไกลสุดจริงแต่ Standard Deviation ก็เยอะสุดด้วย
อ่า
ระยะจะไกลสุดด้วยนะแต่มันบอกว่า4 ก็คือ174หรือ166อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ห่าง
ห่างเยอะ
ครับ
บางทีเราอยากตีให้ได้170ไกลไปบ้างสั้นไปบ้าง
อ่า ครับ
นะครับส่วน ตัวสุดท้ายก็คือ
Steel Fiber
Steel Fiber 3 หลา
ครับ
นะครับ ก็ยังสู้ Axiom ไม่ได้
อืม
นะครับ ทีนี้เรามาดู อะไรอีกในเหล็กถ้าเราอยากทำให้ลูกตกหยุดก็คือมุมลงใช่ไหมครับ Descent Angle ตอนนี้ใกล้เคียงกันหมดเลยทั้ง 3 ตัว
ถือว่าไฮใกล้ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันหมด
อืม
มุมลงใกล้เคียงกันหมด แต่ Steel Fiber รู้สึกจะต่ำสุดหน่อยไฟบอลอาจจะพุ่งไปหน่อย
พุ่งกว่า ครับ
นะครับ ซึ่งถ้าตัวเลขใกล้เคียงขนาดนี้ ตัวต่อไปที่เราอยากจะดูก็คือเรื่องของ spin ละ ตอนนี้ spin ที่ 1 ก็ยังเป็น Axiom อีก
ครับ
Standard Deviation ดี spin เยอะ
อืม
อันนี้น่าจะมาพร้อมละ
อ่า
นะครับ ทีนี้ตัวสุดท้ายที่เราจะดู เดี๋ยวเรามาดูฝั่งจอฝั่งนี้นะครับอันนี้คือโปรแกรม
ครับ
XSS Pro
อืม
เราก็จะมีดูเรื่องของ dispersion ถ้าให้เริ่มจากตัวแรก Modus 105 ตอนนี้ Standard Deviation คือ 100 square yard
อ่า
ใน 5 ลูก
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าจริงๆก็ถือว่าเล็กแล้ว ไม่ได้กว้างอะไรมาก
ก็โอเค
ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ตัว
สวยอยู่
Axiom เนี่ยทำแค่ 47 square yard เอง
อ่า
ถือว่าแคบมาก
คือมันใกล้กัน
ใช่ คือครึ่งๆเลย
อืม
ถ้าเราดูจากกลุ่มตรงนี้นะครับ Modus 105 กลุ่มจะใหญ่กว่าชัดเจนเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งตามตัวเลขเลย
ครับ อืม
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ Axiom กินขาด
กิน
กินขาดเลย
เรื่องความแม่นกับการคุม control ระยะ
ใช่ครับ
ครับ
ตอนนี้ยังไงก้านที่ match กับที่ชุง
อืม
ก็จะคือ Axiom
อ่า
นะครับ แต่ต้องถาม feel feedback ด้วยว่าเป็นยังไง
อืมก็จริงๆไม่เคยลองก้านกาไฟมาก่อน
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้าง happy นะถ้าตีได้นะ
จริงๆอะเดี๋ยวมันมี flex ที่แข็งกว่านี้ น้ำหนักที่หนักกว่านี้อีก
เออ ใช่ใช่ครับ
แต่เนี้ยเราพยายามลองหาน้ำหนักที่ใกล้เคียง มันเป็นกลุ่มก้านที่แบบคล้ายๆก้านสต็อกดู
อ่า
ดูซิว่าเฮ้ย option สมมติบางคนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราตีก้านสต็อกดู
อืม
ลองใช้ดูก่อนว่าเป็นยังไง แต่ถ้าไม่ได้ลองมาฟิตเนี่ย
ครับ
อย่างที่เห็นเลย
อืม
ก้าน พวก after market มันก็อาจจะช่วยทำให้เราทำ
อืม
dispersion ได้ดีขึ้น
อืม
นะครับ
แล้วสองตัวนี้ต่างกันขนาดไหนครับ
ถ้าให้ดูเรื่องของ dispersion
Steel Fiber
Steel Fiber ยังแอบกว้าง
กับ อ่า
รู้สึกน่าจะมีลูกหนึ่งที่ตีเกือบ
151 ซ้ายไปหน่อย
ตีซ้ายไปหน่อย
อ่าใช่ครับ
นะครับ แต่ก็ตอนนี้ตัวนี้มาที่ 1 เลย
อ่า
Axiom
จริงๆ อันนี้ก็ถือว่าโอเค
feel ก็ดี
feel ดี feel ดีในการโดนลูกนะครับแต่ตอนรู้สึกว่าตอนผ่านลูกเหมือนมันมีการสะบัดหน่อย
อืม
อย่างที่บอกอันนี้ยังนิ่งกว่า
อืม
แต่อันนี้ก็ถือว่าดี
ครับ
ใช้ได้โดนดีโดนปุ้งไกลเลย แต่ว่าด้วยความแน่นเนี่ย Axiom นี่ถือว่าตอนผ่านลูกนี่ทำได้ดี
คือต้องบอกว่าจังหวะลงไม้แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่ได้ว่าจะเชียร์ตัว Axiom นะครับ
ครับ
บางคนอาจจะตีตัวนี้ดีก็ได้
อ่าใช่ใช่
ก้านเหล็กดีก็ได้
ครับ
feel feedback อาจจะชอบกว่าก็ได้ เพราะด้วยความที่เหล็กมันก็จะมีความแน่นกว่าก้านกาไฟ
ครับ อืม
ก็ถ้าให้ดูจาก result วันนี้นะครับ ก้านที่ดีที่สุดวันนี้ในการทำ test เนี่ย
อืม
คือ Axiom
ครับ
105 สำหรับพี่ชุง
ครับ
แต่จริงๆยังไงอ่ะพวกก้านกาไฟอ่ะมันก็มีไม่ใช่แค่ Axiom
มีอีกหลายรุ่น
มีอีกหลายรุ่นแบรนด์อื่นๆก็มี KBS TGI
อ่า
PGI ถ้าเป็น Mitsubishi ก็ MMT
ครับ
นะครับ ของ Fujikura ก็มีอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น Travel
อ่า
Steel Fiber ก็มีอีก2รุ่น
ครับ
นะครับ
แล้วมีก้านเหล็กอีก
มีก้านเหล็กให้อีก
ที่ยังให้ลองอีก
ใช่นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรา match กับก้านไหนอีกถูกต้องไหมครับเราก็ต้องมาลอง
ใช่ ครับ
test กันดู
ใช่ครับก็ถ้ามีโอกาสนะครับก็อย่าลืมมาทดสอบก้านที่ TPL นะครับก็น่าจะเจอก้านที่เหมาะที่สุดสำหรับตัวของเราเอง
ใช่ครับ
นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel ของเราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Whenever I want.